คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง เพื่อนำเสนอคลิปวิดีโอ เพื่อให้ท่านผู้ชมได้รับชม เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เนื้อหาชุดตัวเลข เกิดจากหลักการการเก็บสถิติ การคำนวณและ และการคาดคะเนตามความน่าจะเป็นเท่านั้น ใช่อย่างรู้ล่วงหน้าไม่ ทางช่องไม่สนับสนุน ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ช่องหวยเด็ดหนึ่งร้อยหนึ่งสวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูแนวทางหวยฮานอยกันครับ ก่อนอื่นมาดูผลฮานอยเมื่อวานกันก่อนครับ ผลหวยฮานอย งวดประจำวันเสาร์ที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฮานอยพิเศษบน หนึ่งร้อยสิบสาม ล่าง ยี่สิบสอง ฮานอยปกติบน เก้าร้อยสามสิบ ล่าง เก้าสิบสอง ฮานอย วี ไอ พี บน สี่ร้อยสี่สิบหก ล่าง เจ็ดสิบเอ็ด เข้าจอด สามสิบ บนฮานอยปกติครับวันนี้ ไปครับเราไปดูแนวทางวันนี้กันครับ แนวทางหวยฮานอย งวดประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สูตรมัดรวมฮานอยพิเศษฮานอยปกติ ฮานอย วี ไอ พี วันนี้แอดให้ฟันเด่นไปที่ สอง ครับ ชุดเจาะวันนี้จัดไปครับ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า สอง หนึ่ง ห้า ยี่สิบห้า แอดชอบส่วนตัวที่ สิบสอง ครับวันนี้ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับ ท่านใดที่เห็นชุดตัวเลขแล้วชอบค่อยตามครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านไปก่อนนะครับ แอดฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องด้วยนะครับ พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมในคลิปถัดไปครับ ช่องหวยเด็ดหนึ่งร้อยหนึ่ง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ